เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รัก ผม ดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีที่ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน เพื่อนๆข้าราชการตำรวจในหน่วยงานของ กองบังคับการตำรวจบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ เพราะผมให้ความสำคัญในหน่วยงานนี้ เพราะถือว่า หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ ประกอบไปด้วย ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ สำคัญ นับเป็นหน่วยงานที่ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เพราะพวกท่านทุกคน ได้เคยหรือได้ผ่านการปฏิบัติหน้าที่สำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เสียสละ ให้กับ ประเทศชาติและประชาชน ผมจึงเลือกที่จะมาพบปะพูดคุย กับ ท่านทั้งหลายไปเป็นหน่วยงานต้นๆนะครับ ในวันนี้ผมพร้อมด้วยคณะซึ่งประกอบด้วยท่านรองผู้บัญชาการช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็จะมา พบปะพูดคุยกับ ผู้บังคับบัญชา และก็จะสอบถามว่า หรือฟังข้อคิดเห็นว่าท่าน มีสิ่งประการใดที่ทางผู้บังคับบัญชาตัวผมเอง จะสามารถดูแลพวกท่าน ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพวกท่าน ในทุกๆด้าน ที่สามารถจะกระทำได้ เพราะ หลายๆอย่างอาจจะมีข้อจำกัดแต่ ด้วยเหตุที่พวกท่านเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญนะครับ หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองเรา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ ต่างๆในพื้นที่ที่ มีเหตุ ไม่สงบตลอดจนเหตุการณ์ที่มีการ ขัดแย้งหรือมีการทางการเมืองพวกท่านก็เป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งซึ่ง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ ผม นอกจากมาพบกับพวกท่านแล้วก็ยัง นำความ รู้สึกหรือต้องการที่จะมากล่าวคำว่าขอบคุณพวกท่าน ในสิ่งที่พวกท่านได้เสียสละ ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความตั้งใจ วิริยะอุตสาหะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หน่วยงานนี้ เป็นหน่วยงานซึ่งถือว่า ได้สร้างชื่อเสียง ได้สร้างความเชื่อมั่นความศรัทธา และก็สร้างศักดิ์ศรีให้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมไม่เคยได้ยินว่าหน่วยงานนี้ เคยสร้างปัญหาหรือสร้างความเสื่อมเสีย หรือนำ ความ ไม่ดีมาสู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้ นอกจากมาพบปะพูดคุยแล้วก็ ขอขอบคุณพวกท่าน ด้วยความจริงใจ และ ขอบอกพวกท่านว่าผู้บังคับบัญชาตัวผมเอง มีความห่วงใยและมีความระลึกถึงพวกท่านมาโดยตลอด หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราสามารถจะสนับสนุนช่วยเหลือพวกท่าน เรายินดี และก็สุดท้ายก็ขอให้พวกท่านนะครับ ที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว ขอให้พวกท่านและครอบครัว จงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความปลอดภัย แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอบคุณครับ
เอายัดเอาเอา เอาหน้า ยอพุท เมีย เออ